เมื่อโชคชะตาดลบันดาลให้แม่บ้านสาวซิงเกิลมัมอย่างมาริสาได้มาเจอกับมาแชลนักการเมืองหนุ่มสุดหล่อแต่ด้วยความแตกต่างทางชนชั้นและก็ความเข้าใจผิดคิดไปเองนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแล้วมาแชลจะทำยังไงเมื่อได้รู้ความจริงนะครับว่ามาริสาที่เขาตกหลุมรักไม่ใช่สาวชนชั้นสูงแบบเดียวกันแล้วสุดท้ายมาริสาจะตัดสินใจยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Maid in Manhattan เสน่ห์สาวใช้บานฉ่ำหนังได้เริ่มมาที่กลางเมืองใหญ่แห่งหนึ่งนะครับเราก็จะได้พบนางเอกนั่นก็คือมาริสาพนักงานสาวแม่บ้านประจำโรงแรมหรูแห่งหนึ่งและเด็กคนนี้ก็คือไทยลูกชายวัยสิบขวบของเธอนะครับที่กำลังเร่งรีบออกจากห้องเช่าเล็กๆเพื่อไปที่โรงเรียนโดยนางเอกเนี่ยก็นั่งรถเมล์ไปส่งลูกชายที่โรงเรียนนะครับก่อนที่เธอจะรีบไปทำงานซึ่งในระหว่างทางนางเอกเนี่ยก็ทักทายผู้คนมากมายอย่างสนิทสนมรวมทั้งหัวหน้ารปภในที่ทำงานด้วยแล้วทุกวันก่อนเริ่มงานหัวหน้ารปภก็จะเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดเรื่องสนุกๆของแขกที่เข้าพักในโรงแรมให้กับนางเอกดูนะครับแล้ววันนี้มันก็มีแขกคนหนึ่งของนางเอกถูกเมียเนี่ยไล่ออกมายืนเปลือยอยู่หน้าห้องนางเอกเนี่ยก็เลยรีบโทรแจ้งแผนกเครื่องแต่งกายครับให้ช่วยส่งผ้าคลุมให้กับแขกคนนั้นก่อนที่จะหัวเราะกันอย่างสนุกสนานและเธอก็ขอตัวไปทำงานต่อจากนั้นนางเอกก็เจอกับสเตฟานีเพื่อนสาวคนสนิทที่เป็นแม่บ้านเหมือนกันนะครับโดยเพื่อนสนิทเนี่ยก็บอกนะครับว่าผู้จัดการคนเก่ากำลังจะย้ายแผนกทำให้มีการคัดเลือกผู้ช่วยผู้จัดการคนใหม่จากภายในเพื่อนสนิทเนี่ยก็พยายามจะเชียร์นางเอกให้ลงสมัครแต่ว่านางเอกเนี่ยก็ขัดไปนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าจะมีใครเลื่อนแม่บ้านขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการได้ล่ะซึ่งพอถึงตอนประชุมเนี่ยเพื่อนสนิทก็ถามผู้จัดการโรงแรมนะครับว่าแม่บ้านเนี่ยมีสิทธิ์สมัครตำแหน่งนี้หรือเปล่าผู้จัดการเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าใครก็ตามที่ทำงานติดต่อกันมานานถึงสามปีมีสิทธิ์สมัครเข้ารับการพิจารณาได้ทั้งนั้นเพื่อนสนิทก็เลยรีบเอาใบสมัครมาให้กับนางเอกแล้ววันนี้นางเอกก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลแขกพิเศษหลายคนเลยนะครับรวมไปถึงแคโรไลน์สาวไฮโซและก็คริสมาเชลพระเอกหนุ่มสุดฮอตที่กำลังลงสมัครชิงตำแหน่งสวอยู่ซึ่งในช่วงเย็นเนี่ยนางเอกก็กะจะขออนุญาตหัวหน้าเพื่อจะกลับก่อนเวลานะครับเพราะว่ามีนัดกับลูกชายว่าจะไปดูเขาพูดหน้าเวทีที่โรงเรียนแต่ว่าหัวหน้าเนี่ยก็ดันเกิดอุบัติเหตุมือเจ็บซะก่อนครับและพระเอกซึ่งเป็นแขกคนสำคัญของหัวหน้าเขานั้นก็เข้ามาเช็คอินพอดีหัวหน้าเนี่ยก็เลยขอให้นางเอกเข้ามาช่วยต้อนรับพระเอกก่อนซึ่งพระเอกนั้นก็เข้ามาในห้องพักพร้อมกับน้องหมาตัวโปรดและก็เลขาส่วนตัวนะครับรวมไปถึงบอดี้การ์ดด้วยซึ่งในระหว่างที่เลขากำลังบ่นจุกจิกเรื่องนู้นเรื่องนี้พระเอกเนี่ยก็เอาแต่เล่นกับน้องหมาครับเลขานั้นก็ตามบ่นไม่เลิกพระเอกเนี่ยก็เลยขอตัวชิ่งไปเข้าห้องน้ำและก็ไม่ทันเห็นนางเอกที่กำลังทำความสะอาดพื้นอยู่นางเอกเนี่ยก็รีบก้มหน้าหนีแล้วก็หลบออกมาอย่างเร็วซึ่งพอออกมาจากห้องแล้วนะครับนางเอกก็ไปดูแลห้องของแคโรไลน์ต่อซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นสาวไฮโซนะครับที่กำลังพยายามวางแผนจับแฟนหนุ่มนักธุรกิจที่ไม่ยอมขอแต่งงานสักทีแล้วแคโรไลน์ก็ใช้ให้นางเอกไปซื้อถุงน่องแบรนด์หรูให้ครับแล้วก็ให้เอาเสื้อผ้าของเธอเนี่ยไปรีดให้ด้วยนางเอกเนี่ยก็รีบไปซื้อถุงน่องที่ห้างและพอซื้อถุงน่องให้แคโรไลน์เสร็จนางเอกก็ได้ขอให้หัวหน้ารปภ ช่วยเอาของไปให้กับแคโรไลน์แทนนะครับเพราะว่าเธอต้องรีบไปที่โรงเรียนลูกชายพร้อมกับแม่ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยสามีเก่าก็โทรมาบอกนะครับว่าเขานั้นคงมาฟังการพูดของลูกชายวันนี้ไม่ได้นางเอกเนี่ยก็โกรธมากครับที่สามีเก่าเนี่ยรับปากแล้วแต่ไม่เคยทำได้เลยสักครั้งซึ่งในระหว่างที่คุยกันนะครับนางเอกเนี่ยก็ทำกระเป๋าตกและแม่เนี่ยก็เห็นใบสมัครตำแหน่งผู้จัดการซึ่งต่อมาเนี่ยพอถึงโรงเรียนลูกชายนะครับนางเอกเนี่ยก็เข้าไปนั่งฟังแต่พอลูกชายเห็นว่าพ่อไม่มาตามสัญญาเขานั้นก็เกิดประหม่าครับแล้วก็พูดต่อหน้าผู้คนไม่ได้สุดท้ายเนี่ยก็เลยต้องเดินหนีลงจากเวทีทำให้นางเอกต้องรีบเข้ามาให้กำลังใจเขาซึ่งในวันต่อมาเนี่ยนางเอกก็ได้พาลูกชายไปทำงานด้วยครับแล้วก็ฝากไว้กับเพื่อนที่แผนกเครื่องแต่งกายพนักงานทุกคนในโรงแรมเนี่ยก็ให้กำลังใจนางเอกว่าอย่าไปคิดมากเลยเรื่องลูกเพราะว่าไทยเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เข้ากับพนักงานทุกคนได้ดีแล้วนางเอกเนี่ยก็เจอกับแคโรไลน์ที่หน้าห้องสวีทแคโรไลน์เนี่ยก็ใช้ให้นางเอกเอาชุด ดี แอนด์ จี สุดหรูไปคืนที่ร้านให้นะครับเพื่อนสนิทนางเอกเมื่อเห็นชุดนั้นเขาก็คะยั้นคะยอให้นางเอกเนี่ยลองใส่ดูนะครับเพราะว่าไหนๆก็จะเอาไปคืนอยู่แล้วชาตินี้จะมีโอกาสใส่ชุดราคาแพงแบบนี้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ส่วนทางด้านลูกชายเนี่ยก็เกิดอาการเบื่อขึ้นมาครับก็เลยขอขึ้นไปหานางเอกที่ชั้น ยี่สิบสอง แล้วก็ได้เจอกับพระเอกที่กำลังพาน้องหมาตัวโปรดออกไปเดินเล่นลูกชายนั้นก็ดีใจอย่างมากครับที่ได้เจอกับผู้สมัครสวพระเอกนั้นก็ทักทายลูกชายของเธอนะครับลูกชายเนี่ยก็ถามเรื่องเกี่ยวกับการเมืองจนพระเอกเนี่ยเริ่มชอบเพราะว่าเขานั้นเป็นแค่เด็กสิบขวบที่ดูสนใจการเมืองอย่างมากต่างจากเด็กทั่วไปปกติลูกชายนางเอกเนี่ยก็บอกพระเอกไปนะครับว่าอยากจะตามไปด้วยแต่ต้องไปขออนุญาตแม่ก่อนแม่อยู่ที่ห้องพักสวีทชั้น ยี่สิบสอง แล้วพระเอกก็กลับขึ้นไปแล้วก็เจอกับนางเอกที่ห้องสวีทซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังใส่ชุด ดี เอ็น จี อยู่เพื่อนสนิทตัวแสบเนี่ยก็เลยอ้างนะครับว่านางเอกก็คือแขกที่พักอยู่ห้องนี้ที่ชื่อว่าแคโรไลน์ซึ่งพระเอกเมื่อได้เห็นนางเอกครั้งแรกเนี่ยก็ตกหลุมรักในทันทีครับพระเอกเนี่ยก็เลยชวนนางเอกไปเดินเล่นแล้วทั้งสามคนเนี่ยก็ออกไปเดินเล่นด้วยกันครับแต่ว่าในระหว่างที่รอลิฟต์อยู่เนี่ยผู้จัดการก็เข้ามาทักทายพระเอกนางเอกเนี่ยก็รีบหันหลังหลบเลยครับเพราะว่ากลัวว่าผู้จัดการจะจำได้และผู้จัดการเนี่ยก็ดันขอลงลิฟต์ไปด้วยซะอย่างนั้นนางเอกเนี่ยก็เลยต้องหลบตัวรีบอยู่ด้านหลังแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้จัดการของนางเอกก็จำนางเอกไม่ได้และพอมาถึงที่หน้าโรงแรมเนี่ยนักข่าวก็เข้ามาขอถ่ายรูปครับนางเอกเนี่ยก็รีบยกมือปิดหน้าส่วนพระเอกนั้นก็เจรจากับนักข่าวว่าเขาขอเวลาส่วนตัวก่อนแล้วจะยอมให้นักข่าวเนี่ยตามไปทำข่าวที่งานเลี้ยงซึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยพระเอกก็จูงน้องหมาวิ่งตามนางเอกไปครับนางเอกก็ได้ขอโทษพระเอกที่ลูกชายของเธอเนี่ยมาวุ่นวายแต่ว่านางเอกก็แค่อยากจะให้ลูกลืมเรื่องล้มเหลวจากการพูดหน้าเวทีเมื่อวันก่อนพระเอกเนี่ยก็เลยบอกนางเอกไปนะครับว่าเขาเองก็รู้สึกเกรงก่อนจะขึ้นพูดในที่สาธารณะเหมือนกันแล้วต่อมาเนี่ยพระเอกก็ได้ชวนนางเอกมานั่งคุยกันที่ม้านั่งแล้วนางเอกเนี่ยก็หยิบนิตยสารที่มีรูปหน้าของพระเอกมารองก้นก่อนที่เธอจะนั่งลงไปนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยกลัวจะทำชุดราคาแพงเสียหายพระเอกเนี่ยก็ถามเรื่องส่วนตัวของนางเอกหลายเรื่องนางเอกเนี่ยก็ตอบไปแบบกว้างๆเพื่อไม่ให้พระเอกเนี่ยจับได้แล้วสักพักหนึ่งมันก็มีปาปารัสซี่เนี่ยมาแอบถ่ายทั้งคู่ครับพระเอกนั้นก็เลยชวนนางเอกไปบนเนินเขา ในส่วนที่มีความเป็นส่วนตัวมากกว่านี้แล้วพระเอกเนี่ยก็บอกลูกชายนางเอกนะครับว่าเขาจะมาที่นี่เป็นประจำเวลาที่ต้องกล่าวสุนทรพจน์แล้วพระเอกก็ได้เอาคลิปหนีบกระดาษให้กับลูกชายนางเอกดูครับแล้วก็บอกนะครับว่ามันคือเคล็ดลับที่จะช่วยให้เขาไม่ประหม่าในเวลาพูดในที่สาธารณะซึ่งต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยลูกชายก็ขอให้นางเอกกับพระเอกพาไปดูเพนกวินในสวนน้ำต่อนะครับพระเอกก็เลยชวนนางเอกไปงานเลี้ยงการกุศลด้วยกันแต่ว่านางเอกเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะครับแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ว่างแล้วก็ขอตัวกลับโดยก่อนจากกันพระเอกก็ได้เอาคลิปหนีบกระดาษให้กับลูกชายนางเอกไว้ด้วยนะครับแล้วพอกลับมาที่โรงแรมนะครับนางเอกเนี่ยก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ถูกตามตัวให้ไปพบผู้จัดการโรงแรมส่วนพระเอกเนี่ยก็กลับมาถึงห้องเขานั้นก็ส่งจดหมายฝากไปให้หัวหน้านางเอกเอาไปส่งให้กับแคโรไลน์ในห้องพักสวีทนะครับซึ่งตัดภาพมาที่นางเอกอยู่ในห้องผู้จัดการแล้วเธอเนี่ยก็ได้รับข่าวดีนะครับว่าผู้จัดการเนี่ยรับพิจารณาตำแหน่งผู้จัดการให้กับนางเอกแล้วและก็ขอให้นางเอกเข้ามาฝึกงานกับทุกแผนกภายในเวลาหกสัปดาห์นี้แล้วก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการนางเอกเนี่ยก็กลับมาโวยวายเพื่อนสนิทนะครับที่แอบส่งใบสมัครไปแทนตัวเองโดยที่ไม่บอกเธอสักคำแล้วเพื่อนสนิทเนี่ยก็บอกนางเอกกลับมานะครับว่าให้เลิกกลัวสิ่งที่แม่เคยพูดบั่นทอนจิตใจได้แล้วและก็ลองทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการดูสักครั้งแล้วในวันต่อมานางเอกก็มาทำงานตามปกติแล้วเธอก็เห็นรูปตัวเองที่ถูกแอบถ่ายลงตีพิมพ์ในหนังสือคู่กับพระเอกเลยนะครับเพื่อนสนิทเนี่ยก็เลยบอกนางเอกนะครับว่าอย่าตื่นตูมมันไม่เห็นหน้าสักหน่อยไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นเธอซึ่งต่อมานางเอกก็ได้เข้ามาทำความสะอาดในห้องพักของแคโรไลน์แล้วก็ได้ยินนะครับว่าพระเอกเนี่ยส่งจดหมายเชิญแคโรไลน์ให้ไปกินมื้อเที่ยงด้วยกันนางเอกเนี่ยก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าคนที่พระเอกตั้งใจจะเชิญก็คือตัวเธอต่างหากส่วนแคโรไลน์พอรู้ว่าพระเอกที่เป็นถึงผู้สมัครชิงตำแหน่งสวเชิญเธอไปกินมื้อเที่ยงด้วยเธอเนี่ยก็ดีใจหนักมากครับรีบหาชุดสุดหรูเพื่อแต่งไปร่วมโต๊ะกับพระเอกซึ่งพอในตอนสายๆหัวหน้าก็มาบอกนางเอกนะครับว่าวันนี้จะต้องไปเสิร์ฟมื้อเที่ยงที่ห้องของพระเอกนางเอกเนี่ยก็มีอาการหลบๆซ่อนๆระหว่างที่เตรียมโต๊ะอาหารหัวหน้าเนี่ยก็เลยเริ่มสงสัยท่าทางของนางเอกนะครับแล้วแคโรไลน์ก็มาถึงที่ห้องของพระเอกพอพระเอกเปิดประตูเห็นหน้าแคโรไลน์ก็งงนะครับว่านี่มันใครกันวะเนี่ยและก็พยายามจะถามนะครับว่าเกิดความเข้าใจผิดกันหรือเปล่าแต่ว่าทางด้านแคโรไลน์เนี่ยก็ไม่เปิดโอกาสให้พระเอกพูดเลยสักครั้งครับเพราะว่านางเนี่ยหวังจะจับพระเอกอยู่แล้วพระเอกเนี่ยก็พยายามจะถามหัวหน้านางเอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในห้องนี้คือใครกันเธอไม่ใช่แคโรไลน์ที่เขารู้จักแล้วพระเอกเนี่ยก็เลยบอกหัวหน้านางเอกไปนะครับว่าผู้หญิงที่เขาตามหามีลูกชายที่ชื่อว่าไทยหัวหน้าเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าคนคนนั้นก็คือนางเอกหัวหน้าเนี่ยก็เลยกันนางเอกให้ออกจากห้องไปก่อนก่อนที่จะถูกจับได้แล้วต่อมาในเย็นวันนั้นนะครับระหว่างที่นางเอกเดินกลับบ้านพระเอกเนี่ยก็เห็นนางเอกเขานั้นก็เลยรีบเข้าไปหาแล้วก็ถามเรื่องมื้อกลางวันที่เขาพยายามจะเชิญนางเอกมาทานด้วยแต่ทำไมถึงกลายเป็นคนอื่นนางเอกเนี่ยก็เลยเฉยไฉไปนะครับว่าเธอเนี่ยย้ายออกจากโรงแรมแล้วเลขาเนี่ยก็เลยถามถึงนามสกุลนางเอกก็เลยรู้นะครับว่านางเอกเนี่ยเป็นคนสเปนพระเอกก็เลยบอกนางเอกไปนะครับว่าเขากำลังจะต้องกล่าวสุนทรพจน์ในโครงการเคหะชุมชนนางเอกเนี่ยก็เลยเสนอให้พระเอกลองเข้าไปดูสถานที่จริงก่อนเพื่อจะได้รู้ข้อมูลแบบจริงๆไม่ใช่ว่านั่งเทียนเขียนบทไปเรื่อยพระเอกเนี่ยก็เลยประทับใจนางเอกมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกครับเพราะด้วยความชัดเจนแล้วก็ความตรงไปตรงมาของนางเอกแล้วต่อมาเนี่ยพระเอกก็ได้ต่อรองให้เลขาพานางเอกไปร่วมงานเลี้ยงการกุศลให้ได้ แล้วเขาจะยอมทำตามคำสั่งของเลขาทุกอย่าง เพื่อเรียกคะแนนนิยมในการชิงตำแหน่ง ซึ่งในคืนนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้บอกลูกชายต่อไปนะครับว่าเราจะต้องเลิกติดต่อกับพระเอก เพราะว่าทางโรงแรมเนี่ยกำลังจับตาดูพฤติกรรมของเราอยู่ จากนั้นในวันต่อมานะครับเลขาพระเอกก็เอาจดหมายเชิญงานเลี้ยงไปให้กับหัวหน้านางเอก แล้วก็พูดอะไรบางอย่างกับหัวหน้า จากนั้นเนี่ยหัวหน้าก็เรียกนางเอกไปครับ แล้วก็บอกว่าถ้าอยากจะเป็นผู้จัดการ คืนนี้แกจะต้องไปร่วมงานเลี้ยงการกุศล แล้วก็ยุติความสัมพันธ์ทุกอย่างกับพระเอกซะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป และเพื่อนๆเนี่ยพอได้ยินเนี่ยก็เชียร์ให้นางเอกทำตามที่หัวหน้าบอก เพื่อจะได้เลื่อนเป็นผู้จัดการสักทีนะครับ แต่ว่านางเอกเนี่ยกลับตัดสินใจเลือกไม่ได้ครับ ระหว่างพระเอกกับตำแหน่งผู้จัดการซะอย่างนั้น และพอถึงคืนวันงานเลี้ยงการกุศลนะครับ เพื่อนพนักงานในโรงแรมทุกคนเนี่ยก็ต่างพากันช่วยแต่งตัวให้กับนางเอก จากแม่บ้านเนี่ยกลายมาเป็นเจ้าหญิงแสนสวย และเมื่อพระเอกมาถึงงานเลี้ยงเนี่ยก็มองหานางเอกไปทั่วงาน ส่วนแคโรไลน์ก็ยังไม่เลิกตื้อนะครับ เธอนั้นพยายามหาบัตรเชิญ เพื่อเข้ามาร่วมงานกับพระเอกจนได้ และพอนางเอกมาถึงในงานนะครับ พระเอกเนี่ยก็หันไปเจอ แล้วก็ตะลึงกับความสวยของนางเอก นางเอกเนี่ยก็เลยบอกพระเอกไปนะครับว่า หลังจากคืนนี้เราคงไปไหนด้วยกันอีกไม่ได้ แล้วพระเอกเนี่ยก็ตอบนางเอกกลับมานะครับว่า งั้นคุณก็ต้องใส่ชุดนี้ให้สวยน้อยกว่านี้นะ แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ชวนนางเอกออกไปเต้นรำครับ และแคโรไลน์เมื่อเห็นนางเอกเต้นรำกับพระเอก เธอเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครกัน แล้วก็มาจากไหน หน้าตานั้นดูคุ้นๆมาก ซึ่งในระหว่างที่พระเอกขอตัวไปทำธุระ แคโรไลน์นั้นก็พยายามเข้ามาทักนางเอก แล้วก็ถามนางเอกนะครับว่ามากับพระเอกหรือเปล่า นางเอกเนี่ยก็รีบชิ่งหนี เพราะกลัวว่าแคโรไลน์เนี่ยจะจำเธอได้นะครับ ส่วนพระเอกนั้นก็วิ่งตามออกมา นางเอกนั้นก็พยายามจะสารภาพ เรื่องที่พระเอกเนี่ยเข้าใจผิดตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน แต่พระเอกเนี่ยก็ดันก้มมาจูบปากนางเอกซะอย่างนั้น แล้วในคืนนั้นเนี่ยพระเอกกับนางเอกก็โบ๊ะบ๊ะกันจนถึงเช้า เป็นงั้นไป แล้วในวันต่อมาเนี่ยนางเอกก็รีบหลบออกมาจากห้องพระเอกนะครับ แล้วก็มาเจอกับแคโรไลน์ที่หน้าห้องของพระเอก แคโรไลน์เนี่ยก็จำได้นะครับว่าเธอเนี่ยคือแม่บ้านที่เข้ามาทำความสะอาดห้องของเธอเมื่อวันก่อน ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดของโรงแรม เพื่อจะเอาผิดกับนางเอกนะครับ แล้วเธอเนี่ยก็เห็นภาพตอนที่นางเอกกำลังจะลงลิฟต์ไปกับพระเอก ในวันที่เจอกันครั้งแรก แถมยังใส่ชุด ดี เอ็น จี ของเธอด้วย ซึ่งหลักฐานเนี่ยมันก็มัดตัวจนดิ้นไม่หลุด ผู้จัดการเนี่ยก็เลยเรียกตัวนางเอกให้ไปพบกับหัวหน้า แล้วก็เจอกับแคโรไลน์ด้วยนะครับที่กล่าวหาว่านางเอกขโมยเสื้อผ้าของเธอ และก็เพื่อจะให้นางเอกเนี่ยถูกลงโทษ ซึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยพระเอกก็เดินเข้ามาในห้องของแคโรไลน์ครับ แล้วก็เจอกับนางเอกที่อยู่ในชุดแม่บ้าน แคโรไลน์เนี่ยก็รีบใส่ไฟนางเอกใหญ่เลยครับว่านางเอกเนี่ยหลอกลวงพระเอก แล้วก็พยายามจะแอบอ้างชื่อเธอด้วย เพื่อจะทำให้พระเอกเนี่ยหลงรัก พระเอกเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับ แล้วก็พยายามเรียกนางเอกว่าแคโรไลน์ นางเอกเนี่ยก็พูดไม่ออก และเธอเนี่ยก็แก้ตัวในสิ่งที่ทำลงไปไม่ได้ ก็เลยยอมรับความจริงไปนะครับ ผู้จัดการเนี่ยก็เลยต้องไล่นางเอกออก แล้วก็ต่อว่าหัวหน้านางเอกที่ปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ซึ่งหลังจากที่ทำให้พระเอกกับนางเอกผิดใจกันได้แล้ว แคโรไลน์เนี่ยก็หวังจะเคลมพระเอกต่อนะครับ แล้วก็ได้ชวนพระเอกเนี่ยไปดินเนอร์ แต่ว่าพระเอกเนี่ยก็ปฏิเสธ แล้วก็บอกไปนะครับว่านัดครั้งแรกเนี่ยเป็นความเข้าใจผิด อย่าให้นัดที่สองเป็นความทรมานเลย ซึ่งนี่เองเนี่ยก็เลยทำให้แคโรไลน์ต้องกินแห้วไป จากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้ลงมาที่แผนกรปภนะครับเพื่อจะคืนข้าวของให้หัวหน้าเนี่ยก็ตามลงมาแล้วก็ขอลาออกพร้อมกับนางเอกด้วยหัวหน้าเนี่ยก็บอกนางเอกนะครับว่าจำไว้นะถึงเราจะรับใช้เขาแต่เราเนี่ยไม่ใช่ทาสของเขาอาชีพของเราไม่ใช่สิ่งที่บอกความเป็นเราฉันเชื่อว่าสักวันเธอจะเป็นผู้จัดการที่ดีได้และฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำงานกับเธอด้วยซึ่งหลังจากนั้นต่อมาไม่นานพระเอกก็ได้วิ่งตามนางเอกออกมาที่หน้าโรงแรมครับแล้วก็พยายามจะถามเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนจะทะเลาะกันครับนักข่าวเมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยก็รีบถ่ายรูปกันใหญ่ส่วนเลขาเมื่อเห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็รีบเข้ามากันนักข่าวเอาไว้และพอนางเอกกลับมาถึงที่บ้านเนี่ยแม่นางเอกก็ยังซ้ำเติมนางเอกอีกนะครับเรื่องที่โดนไล่ออกเพราะว่าแอบอ้างเป็นคนอื่นแล้วก็พยายามจะตีตัวเข้าหาชนชั้นสูงแล้วแม่เนี่ยก็จะให้นางเอกไปทำงานเป็นคนรับใช้ที่บ้านของคนรวยที่แม่รู้จักแต่ว่านางเอกเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะครับว่าเธอเนี่ยจะไม่เป็นคนรับใช้อีกแล้วเธอจะไปลงสมัครที่โรงแรมอื่นและเมื่อมีโอกาสเธอก็จะสมัครเป็นผู้จัดการให้ได้และเธอก็จะไม่สนคำที่แม่พูดอีกต่อไปแล้วซึ่งในวันต่อมานางเอกก็ได้ออกจากบ้านครับเพื่อจะไปสมัครงานแล้วเธอเนี่ยก็เจอกับกลุ่มนักข่าวที่กำลังเฝ้ารอทำข่าวของเธออยู่นะครับแต่ว่านางเอกเนี่ยก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นส่วนพระเอกเนี่ยก็ถูกสื่อเล่นงานหนักเลยครับที่เขานั้นไปคบหากับแม่บ้านโรงแรมพระเอกก็เลยออกมาแถลงแก้ข่าวให้กับนางเอกเพื่อช่วยให้นางเอกเนี่ยหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาว่าหวังจะจับนักการเมืองเพื่อรวยทางลัดจนเวลาเนี่ยผ่านไปถึงฤดูใบไม้ร่วงนางเอกก็ได้เข้าทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับส่วนพระเอกนั้นก็ยังคงเดินสายหาเสียงและต่อมาในเช้าวันคริสต์มาสลูกชายก็ได้อ่านข่าวและก็พบว่าพระเอกจะมาแถลงข่าวที่โรงแรมเดียวกับที่นางเอกทำงานอยู่นะครับลูกชายเนี่ยก็เลยบอกนางเอกไปนะครับว่ามันเหมือนเป็นพรหมลิขิตนะที่พระเอกเนี่ยมาที่โรงแรมเดียวกับแม่ซึ่งในวันนั้นเนี่ยลูกชายนางเอกก็แอบหนีจากโรงเรียนครับแล้วก็ไปที่โรงแรมเพื่อไปพบกับพระเอกที่กำลังให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่แล้วลูกชายก็ถามพระเอกต่อหน้าสื่อนะครับว่าถ้าคนที่ทำผิดแล้วรู้สึกผิดจะได้รับการให้อภัยหรือเปล่าและคนคนนั้นจะได้รับโอกาสแก้ตัวไหมซึ่งพอจบการแถลงข่าวพระเอกก็ได้ลงไปหาลูกชายนางเอกที่ยืนอยู่ด้านล่างเวทีนะครับแล้วก็ชมนะครับว่าพูดได้ดีมากลูกชายนางเอกก็เลยยื่นคลิปหนีบกระดาษให้กับพระเอกดูครับส่วนพระเอกนั้นก็เปิดมือให้กับลูกชายเห็นคลิปหนีบกระดาษของเขาเช่นเดียวกันแล้วนักข่าวที่อยู่แถวนั้นก็ต่างถ่ายรูปกันรัวๆพระเอกเนี่ยก็เลยถามลูกชายนางเอกนะครับว่าเธออยู่ที่ไหนลูกชายนั้นก็รีบพาพระเอกไปหานางเอกส่วนนักข่าวเนี่ยก็รีบวิ่งตามพระเอกไปทันทีครับแล้วพระเอกเนี่ยก็มาเจอนางเอกที่กำลังนั่งอยู่ในห้องพักพนักงานที่อยู่ชั้นใต้ดินนะครับโดยนางเอกเนี่ยก็ตกใจมากครับที่เห็นพระเอกแล้วเธอเนี่ยก็ถามนะครับว่ามาทำอะไรกันที่นี่พระเอกเนี่ยก็ไม่ตอบนางเอกแต่เขานั้นเข้าไปจูบนางเอกทันทีครับก่อนที่เขาจะทักนางเอกนะครับว่าสวัสดีซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ขอเริ่มต้นใหม่กับนางเอกแบบที่เป็นตัวตนจริงๆไม่มีความลับนางเอกเนี่ยก็เลยแนะนำตัวกับพระเอกไปนะครับว่าเธอเนี่ยชื่อมาริสาอาชีพเป็นแม่บ้านส่วนพระเอกเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่าเขานั้นชื่อคริสมาเชลผู้สมัครชิงตำแหน่งสวลงคะแนนเลือกให้ผมด้วยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้จูบกันอีกครั้งนักข่าวเนี่ยก็ต่างเข้ามาถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับแล้วต่อมาในข่าวของพระเอกที่คบกับแม่บ้านมันก็เป็นเรื่องฮือฮาอีกครั้งแล้วสุดท้ายนางเอกก็ได้เป็นผู้จัดการสมใจอยากส่วนพระเอกก็ได้รับเลือกให้เป็นสวถึงสองสมัยติดต่อกันเลยทีเดียวเชียวแล้วหนังก็จบลงอย่าง happy ending เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ คนเราเนี่ยถึงแม้จะมีสถานะที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะทางสังคม ความเป็นอยู่หรือว่าฐานะนะครับ ถ้าเกิดว่าทั้งคู่เนี่ยมีความรักที่จริงใจให้แก่กัน เรื่องสถานะเหล่านั้นมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วครับ และอีกหนึ่งเรื่องก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัว ถ้าหากว่าคนในครอบครัวไม่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คอยแต่จะซ้ำเติม มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ นานไปเนี่ยก็ยิ่งบั่นทอนจิตใจกันเปล่าๆ หันมาให้กำลังใจกันเถอะครับ แล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความสุขตลอดไปอย่างแน่นอนมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ